คิดยังไงกับช็อปคู่แข่ง ก็ตามหลังเราไงก๊อปปี้ไงจ้าก็เห็นเห็นอยู่อันนี้พูดตามหลักฐานนะไม่ต้องคิดเยอะ น้ำพริกอร่อยค่ะขอบคุณนะครับเก้าร้อยสี่สิบเก้าคน ไม่ไม่เมนไม่เมน <laughs> ปั่นนะไม่เป็นไรฮะ ไม่ได้ซีเรียส การที่บางทีถามมันเนี่ยมันก็ดีนะ ทำให้เราพูดข้อเท็จจริงปะปะเลย ปักตะกร้าแล้วหนึ่งแสนใครจะรับเร็วกดโชว์เลย เอาไหมเอาไหมตะกร้าหนึ่งแสนเอาไหมเขาจะได้ล่ำลือกันไปทั่วสารทุกขอบคุณนะครับ คนมาว่าอีก คนมันอยากว่าจะสนใจมาเลยคุณพลึกยังไงมันก็ว่า ยังไงมันก็ว่าเพราะมันทำอย่างอื่นไม่เป็นอย่าไปเอาอะไรกับพวกโจรเลย อืม อย่าไปเอาอะไรกับพวกโจรเลย โจรไม่ธรรมดานะโจรโกงกันทีเป็นพันล้านนะถูกจับติดคุกก็ออกมาเชิดหน้าชูตากันได้ กลายเป็นคนดีกันได้นะจ๊ะมันไม่เอาอะไรอย่าถือคนว่าอย่าบ้าอย่าว่าคนบอยังไม่เท่าไหร่ เจอโจรนี่บอกจงว่าจนใจฮะ สงสารคุณมอร์ฟีนไม่ต้องสงสารหรอกครับคุณมอร์ฟีนเขาแข็งแรงส่งกำลังใจให้คุณมอร์ฟีนด้วยการกดหัวใจด้วย ก็นี่แหละก็ไอ้พวกปั่นนี่แหละไปถามเขาก่อน แล้วดันไปว่าเขาด้วยเรื่องอะไร เวลาเขาตอบมาก็ไปว่าเขาไปทัวร์ลงทำไมไม่ไปทัวร์ลงคนที่ไปอุตริถามเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนพวกมาปั่นพวกปั่นนะไปถามเขาพอเขาตอบกลับมาไปด่าเขา เฮ้ยพวกนี้แม่ง ไม่รู้จักไป ตำหนิคนที่เริ่ม แต่ไปเอา ไปด่าว่าคนที่ เขาปั่นเรื่องของเขาที <laughs> มึงจะบ้าเหรอ ถ้าคนมีวุฒิภาวะคงไม่ตอบกลับแบบนี้ถ้าคนมีวุฒิภาวะเขาไม่ปั่นกันแบบนี้ คุณแชมเปี้ยนชิพ ทำไมคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวจัง คุณทำไมไม่ไปด่าคนที่เขาปั่น คนมีวุฒิภาวะจะไปปั่นคนเขาแบบนี้ไหม คุณดันมาบอกว่าเขาไม่ตอบกลับแบบนี้ เขาเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะตอบกลับการสู้คนเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคน ใครทำร้ายเขาก่อนเขาต้องสู้กลับก็ถูกแล้ว หรือคุณไม่สู้กลับ คุณแชมเปี้ยนชิพ เขาปั่นเป็นเรื่องของเขาบ้าเหรอเขามานั่งด่าเย้ยวเย้ยวเย้ยวมาถากถางแล้วเป็นเรื่องของเขา เนี่ยนิสัยเหมือนพวก พวกอันเนี้ยอืมแก๊งเนี้ยเขาจะเป็นอย่างนี้ เขาทำอะไรใครไม่มีวันผิดแต่ถ้าใครตอบโต้คือผิด ผิดเข้าใจแล้วทุกคนรวมรวมกันประนามแชมเปี้ยนชิพเลยเดี๋ยวผมบล็อกให้แต่ยังไม่บล็อกให้มันฟังก่อน นิสัยแย่มาก นะสันดานไม่ดีบอกตรงๆยังอุตส่าห์มีหน้ามาพิมพ์ไปว่าคุณมอร์ฟีนเขาแบบนี้เอ้าเขาปั่นก็เรื่องของเขาถ้าคนมีวุฒิภาวะคงไม่ตอบกลับแบบนี้ ควรจะเขียนใหม่ว่าคนมีวุฒิภาวะไม่น่าไปปั่นเขาเลยแฟนคลับเวที สาม เอฟ ทำไมเป็นคนแบบนี้ ดูด้อยค่าดูเสียชื่อเสียงเสียวุฒิภาวะ ดีแล้วที่คุณมอร์ฟีนเขาต้องปกป้องตัวเองบ้าเปล่าเนี่ยพวกอันเนี้ยมันเป็นแบบนี้ ดีนะไม่ใช่เป็นแฟนคลับใครเห็นด้วยไปถล่มไปเดี๋ยวผมบล็อกก่อน ว่าเสร็จแล้วบล็อกเลยนะตุ๊บเรียบร้อยก่อนบล็อกต้องว่าก่อน คือมันบล็อกมันก่อนมันไม่ได้ฟัง เนี่ยเอาจริงๆนะขอโทษนะคำนี้ผมจะไม่พูดกับใครง่ายๆ คนที่พิมพ์อย่างเงี้ย มันคือความ ไม่ฉลาด อย่างน้อยไปคือความโง่โง่ของตัวเองไม่พอทำให้สิ่งที่อยู่ ที่ตัวเองเชียร์ดูไม่ฉลาดตามไปด้วย ใครเขาอยากจะคบกับคนบ้าแบบนี้ อืม สาเหตุไม่ว่าเออ ไม่ได้ทำฮะ <laughs> วันนี้จะไปตัดผมไปไม่ทัน คนที่เป็นต้นเหตุกับไม่ว่าไปว่าคนที่ถูกกระทำแล้วเขาต่อสู้ผิดแล้ว ผิดแล้ว เนี่ยตรรกะอย่างเงี้ยแหละเหมาะกันมาก เหมาะกันมาก ทุกทุกคนเคยฟังคดีนี้ไหมคดีที่เขา โกงพระจอมมหาลัยพระจอมเกล้าลาดกระบังเคยฟังไหมเออไปไปค้นหาไป เป็นผมผมไม่กล้าคบนะคนแบบนี้ผมบอกก่อน ผมจึงเข้าใจไม่ผิดหรอกว่าศีลเสมอกัน แล้วผมก็ไม่อยากสู้กับพวกโจรพวกคนบ้าบ้าบอ เลิกยุ่งกับผมเถอะเออผมผมขอร้องเลิกยุ่งกับผมเถอะ เลิกแซะเลิกแขวะเลิกโวยวายผมไม่อยากยุ่งด้วยแต่ผมก็ไม่ได้เสพอะไรของคุณแต่มีคนแท็กมาผมก็เฉยๆเอาจริงๆนะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกลัวแปดเปื้อนเอาจริงๆผมก็เป็นห่วงเป็นห่วงตัวผม ก็เขาเป็นคนด่าติ่งแล้วไงล่ะก็เขาเป็นคนเริ่มต้นประโยคนี้อ่ะเออ ก็ติ่งมันเริ่มคำนี้มาก่อนไงเข้าใจป่ะชื่อคนนั้นมาก่อนไงเออมึงนึกออกป่ะไม่เข้าใจอ่ะยังไม่บอกไม่เข้าใจจริงๆเหรอสตรอเบอรี่โซดาเนี่ยฮะ ชื่อนี่เหมาะกับลักษณะเลยสตรอเบอรี่มากก็เขาเป็นคนเริ่มคำนี้มาก่อนเขาก็สาดคำนี้กลับไปก็ถูกแล้วนี่ ถูกแล้ว ปรบมือที่ทุกคนเคาะจอเคาะใจให้คุณมอร์ฟีน ดีแล้ว เฮ้ย สสู้มาสู้กลับไม่โกงนะเออ สู้มาสู้กลับไม่โกงนะบอกไว้ก่อนเออไม่โกงไม่โกง อ่าบ็อกสตรอเบอรี่โซดา อ่าสตรอเบอรี่โซดาเอาไป ไป จะบอกให้ไปอยู่ สุสานก็ไม่ได้มันดีเกินไปไปอยู่ในหลุมขี้หมาป่ะ ต่างคนต่างอยู่ก็จบคุณดูพฤติกรรมหลายคนเนี่ยจะเห็นไหมที่มาปั่นอย่างเงี้ย แล้วถ้าผมด่ากลับอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เอาผมไปด่าเพราะคุณด่าผมก่อนผมด่ากลับแต่คุณเอาผมไปด่า มันตลกอ่ะมันพูดมันดูถึงความด้อยเปี้ยเสียขา สุดๆแล้วอะอืม โชคดีที่เวทีแกรนด์ไม่มีแบบนี้มีเฉพาะ สาม เอฟ only นะ สาม เอฟ only แล้วบอกเลยผมไม่อยากทะเลาะกับโจร ผมไม่อยากทะเลาะคนขี้โกงโกงเคยใครโกงก็ไปเปิดคดีดูปะ ไปเปิดคดีดูปะถ้าพวกมึงชื่นชมการโกงของมนุษย์ก็เชิญ โกงจนติดคุกกันอะออกมาอย่างเชิดหน้าชูตานางงามบางคนเสพยาเสพติดถูกจับตอนตีสามตีสี่ตีห้า สารภาพลงโทษมึงจะบอกว่าไม่ผิดเออ เออ ทำไมจะแซะไม่ได้ในเมื่อมึงแซะมาก่อนไงเนี่ยมึงกำลังแซะอยู่อ่ะ มึงกำลังแซะอยู่อ่ะได้เห็นไหมเออกดตะกร้าเอาน้ำพริกไปคนละหนึ่ง กดตะกร้าน้ำพริกไปคนละหนึ่งเร็วโชว์เหนือไปเลย อันเนี้ยอย่างคุณไลไลไลบ้าบอคอแตกเนี่ยผมก็ไม่ได้ถาม คุณจะอธิบายก็ไปอธิบายที่อื่นอืมอย่างเงี้ยเสียมารยาท ถ้าผมพูดบ้างล่ะได้ไหมล่ะว่าผมเห็นตัวจริงที่ไหนแล้วผมรู้สึกยังไงผมพูดได้บ้างไหมถ้าผมพูดคุณก็ด่าใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่พื้นที่ที่คุณจะมาพูด คุณ คุณหาเรื่องอย่างเงี้ยมันก็โดนสมควรแล้วโดนคุณมอร์ฟีนน่ะสมควรไปเลยไปหาคุณมอร์ฟีนอีกไปไปไป ไปหาคุณมอร์ฟีน กดตะกร้าแล้วชำระเร็วโชว์เหนือโชว์เหนือโชว์เหนือ โชว์เหนือ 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 ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ไม่อยากวุ่นวาย ไม่อยากวุ่นวายกับพวกโจรที่ขโมยที่ขโมยเงิน แล้วติดคุกแล้วก็ไม่อยากยุ่งกับคนที่ใส่ร้ายคน ถูกศาลอาญาสั่งจับก็แค่นี้เองกลัวอันนี้พูดจริงๆกลัว อันนี้กลัวที่ผมพูดมันประจักษ์ด้วยหลักฐานผมกลัวมาก อืมเลิกวุ่นวายกับผมถ้าไม่เลิกผมก็จะถ้าไม่เลิกวุ่นวายกับผมผมก็ผมก็ไม่ยอม เลิกซะเออเลิกซะ ใครอยากรู้คนที่โดนศาลอาญาสั่งจับค้นใน Google ครับจะได้ตาสว่างบ้างแล้วใครอยากรู้ พี ดี แล้วใครอยากรู้เรื่องไอ้นี้บ้างล่ะไม่ใช่ พี ดี ใครอยากรู้ คดี จำคดีพระจอมเกล้าได้ไหมดังมากเลยเนาะที่โกงกันสนั่นหลายพันล้านนะเออ เออ แล้วยังปากดีอีกนะ เดี๋ยวจะปากดีอีกนะ ปากดีอีกนะ ปากให้มันเบาๆหน่อย ปากให้มันเบาๆนิดนึง ไม่ได้ขู่นะไปอ่าน ไปอ่าน ในในตลาดหลักทรัพย์ไปอ่านรายละเอียดของ เอ็ม จี ไอ Miss Grand ให้หมดไปอ่านรายชื่อคณะกรรมการให้หมดแล้วกด Google ดูว่าคณะกรรมการเป็นใคร อย่านะบอกไว้ก่อน เพราะบริษัทเรามหาชนเพราะฉะนั้นคุณจะไปก้าวล่วงคนอื่นมากไม่ได้นะเดี๋ยวผมโยนให้ คนอื่นไปรับผิดชอบคุณจะหนาวนะ ผมบอกไว้ก่อนไม่ได้ขู่นะเพราะมันเป็นสิทธิ์ที่กรรมการทุกคนก็ต้องดูแลบริษัทนะครับอ่าคุณออเวผมจำคดีพระจอมเกล้าได้ครับบอสอืมแล้วยังไง แล้วยังไงคดีพระจอมเกล้าแล้วไงโกงไปเท่าไหร่ครับวิธีโกงทำยังไงขบวนการมีกี่คน คนที่เป็นหัวโจกขบวนการเป็นใครเนาะ แล้วตอนนี้เขาเป็นใครกันเนาะปากดีเนาะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เวลาคุณจะทำ เวลาคุณจะทำอะไรอ่ะคุณหัดดูแลตัวเองบ้าง อย่าเฟอะฟะ ผมไม่ได้ขู่แต่คุณต้องเข้าใจหนึ่งหลักการและสิ่งที่ถูกต้อง กดน้ำพริกคนละหนึ่งกระปุกก่อนไม่ไม่ขายของเก่าต้องถูกต้องแล้วคุณต้องให้ความเคารพต่อผู้ผู้คนบางคนที่เขามีความถูกต้องมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีผมแนะนำให้คุณไปดูคณะกรรมการบริษัทคุณสามารถเช็คได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วคุณไปดูว่าแต่ละคนเขานั้นมีอาชีพอะไร เขาพิทักษ์กฎหมาย เขาพิทักษ์ดำรงความเป็นธรรมขนาดไหนในตำแหน่งของเขาคุณต้องระวังเพราะบริษัทนี้ไม่ใช่ของผมแต่เพียงผู้เดียวเข้าใจเปล่า เขาเขาเรียกผมเขาโทรมาถามแล้ว หยุดเถอะผมแนะนำว่าหยุด ยู บ้งมากเลยค่ะบอสอย่างเงี้ยก็ไม่ควรก็ไม่ควรก็ไม่ควรจะมาพิมพ์นะฮะ บงก็ไปที่อื่นไม่ต้องมาบอก โอเค น้ำหอมสองห้าแปดกดตะกร้ามาหรือยังเนี่ยขอราคาสองห้าแปด ตอนนี้ยังสองแปดห้าอยู่ แอดมิน ไม่เป็นไรตอนนี้สองแปดห้าอย่าเพิ่งกดรอสองห้าแปดแล้วค่อยกดนะเดี๋ยวเธอจะเสียเงินเพิ่ม ขึ้นตะกร้าแล้วจ้า แต่สองห้าแปดมาแล้วสองห้าแปดมาเยี่ยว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 กดครับคนละหนึ่งกลิ่นนะฮะมี Good Way ผมชอบมาก Good Way คือ หอมคนต้องหันโอเคไหม In Love หวานสดชื่นสำหรับคนกำลังจะมีความรักหรือมีความรักใหม่ๆนะฮะกริซซี่โอ้โห ดูมีเสน่ห์ Desire Sexy ขนมเปี๊ยะอยู่ในตะกร้านะครับหาได้เลยครับ กลิ่นติดทนนานขอบคุณนะจ๊ะ ทุกคนที่กำลังบอกนะฮะ หางานเวียดนามให้อิงฟ้าหน่อยโอ้ยใจเย็นๆสิงานเยอะมากเธอทำไม่ทันมาช่วยคุณณวัฒน์หน่อยได้ไหมคุณณวัฒน์รับสมัคร เอ อาร์ เพิ่มตอนนี้ ใดๆมากมายไก่กองเอาน้ำหอมไปก่อน น้ำหอมไปก่อนบอสเคลียร์เรื่องอิงฟ้ายังคะ ไม่ได้มีอะไร